สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนเมษายน กับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของความรักของท่านในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเป็นเดือนวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยว่าความรักของท่านในช่วงนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดี หรือว่าจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะความรักของท่านที่เกิดในราศีกรกฎเดือนเมษายนนะคะ คนมีคู่ความรักของคุณจะเป็นยังไง อาจารย์จับได้ไพ่ใบนี้ค่ะเจ็ดดาบ คนมีคู่ระวังเลย เพราะมีความเสี่ยงสูงมากเลยค่ะ ที่คุณจะแอบปันใจให้คนอื่น หรือว่ามีรักซ้อนหรือทำสิ่งที่ปกปิดทำให้คู่ของคุณ แม้ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ยังไงเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่สุ่มเสี่ยงมาก ในการที่คุณจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว แล้วก็ทำอะไรลงไปโดยไม่ยั้งคิด ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าย่อมเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนเลยล่ะ ดังนั้นเนี่ยคนมีคู่ของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนะคะ ให้ระมัดระวังเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดจะรักเขา คุณก็ต้องรักเขาด้วยหัวใจ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ซื่อสัตย์ขึ้นมาแล้วก็มีเกณฑ์สูงที่คุณจะได้แยกจากกับคนรักของคุณแน่นอนค่ะ หากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ กดดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ สวัสดีค่ะ